สวัสดีครับ Subaru Forester นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ Adaptive Cruise Control นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดการทำงาน กดเซตนะครับ ความเร็วที่ สามสิบ เพิ่มความเร็วขึ้นไป สี่สิบ ห้าสิบ ตั้งไว้สักที่ หกสิบ เนาะ ลองมาดูกันว่ารถจะเบรกให้แบบไหนนะครับ อันนี้เท้าไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ รถเริ่มเบรกให้ครับผม เบรกให้ครับ รถเริ่มเบรกให้ครับ เท้าไม่ได้แตะเบรกนะครับ เบรกให้ครับ จนจอดสนิทเลยครับ จอดสนิท พอจะเริ่มให้รถกลับไปก็กดที่รีซูม รถก็จะกลับไปตามให้คันข้างหน้านะครับ แซงได้ปกตินะครับ ตอนนี้มันหกสิบแล้วเนาะ เอาสักแปดสิบ เพิ่มความเร็ว เท้าไม่ได้เหยียบอะไรเลย อันนี้จอแสดงผลการทำงานของ EyeSight นะครับ กับระบบ Adaptive Cruise Control ก็จะประมาณนี้ พอก่อนเปลืองเมม